มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศน้ำท่วมเด้อจ้า น้ำขึ้นหลายแรงน้ำท่วมไปเบิดแล้วเด้อค่ะ อันนี้มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสองตุลาเด้อค่ะ ตอนบ่ายค่ะ บ่ายสี่โมงแลงเด้อค่ะ นี่อยู่ตำ อยู่บ้านหนองผือนะคะ ตำบลบ้านผือเด้อ อำเภอหนองเรือขอนแก่นเรานี่ล่ะค่ะ น้ำท่วมเหลียวบ่เห็นข้าวแล้วนะค่ะ ตั้งแต่กี้เลาะแถวนี้มันสิเป็นข้าวเขียวไปหมดเด้อค่ะ ตอนนี้มีแต่น้ำเด้อค่ะ น้ำเต็มไปเบิดแล้วค่ะ ค่ะ เบิ่งเรือ เรือมาจอดอยู่เลาะริมตาฝั่งแล้วนี่ค่ะ บรรยากาศน้ำท่วมเด้อค่ะ บัดนี้ข้าวน้ำซ้ำปลาคือสิบ่ได้กินดอกค่ะ บัดนี้ก็สิได้เปลี่ยนวิ วิกฤตเป็นโอกาส ก็สิได้หาปลาขายปลาซื้อข้าวกินละเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่ะ สู้สู้ต่อไปเด้อ เป็นกำลังใจให้ น้ำท่วม ค่ะ สู้ต่อไปเด้อ เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่เด้อจ้ะ เราเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส บัดนี้หาปลา หาปลาขาย ขายปลาไปซื้อข้าวไปกินเด้อบัดนี้ น้ำท่วมหมดแล้ว